ก็ได้ขี่เป็ดหน่อยแต่ว่าปะเถอะ
ยิ้มเป้ยเป้ยไปแล้วม้วนเขาอ่ะ
จับดีๆเด้อสัว น้ำลึกนะบอกไปก่อน นะ อะไร เพื่อน <laughs> เงี้ย
เอาแล้วได้บัดนี้ม้วนแล้วเอ้ย
วันบ้า
ม้วนแล้วบัดนี้
อ่ะมึงแน่สิล่องปล่อยเบิ่ง ดีมดีมเบิ่งแน่ปล่อยแล้วอีดีมเฮ็ดได้ที่เต้นนี่แม่โอ้ยอีดีมเก่งลองขาตีน้ำดู
เอาขาตีหน้าไม่หน้า เอาขาตีหน้ามาฟังพี่
เห็นว่าแน่กับขาตีน้ำ อุ้ยถูก กำลังใส่น้ำอยู่
มันปะ
หนึ่งสองสาม แปดชีวิต
หน้าเนื้อไม่นางเออหน้าเออหน้าให้นาง เอาตีตีน้ำ
มวนคัก
ม้วนครับ
โอ้คิดตีคืองามแต่ว่าอย่าตีแห้งหลายเลื่อนสิล่ม
ไม่ล่มหรอก
ตีค่อยๆ
เดี๋ยวที่บอกแม่มันได้แล้วโอ้ย
น่าว่าเอกบ่มาไว้มื้อนี้แหม
ช่วยด้วย
ม่วนว่าอยากเล่นกับอีดีมว่า
โอ้สิ โอ้ยบ่เห็น ไอ้ตองมาเล่นน้ำแล้วดิเออดีตอง
ไผ เออ เอาทั้งปุ่น มานั่งน่ะนะ
ต้องตอง
ใช่ล่ะ ถึกหน้าน้อง อีหลาเดียมเบิ่งฮิปโปลูกละพุ่นน่ะเบิ่งฮิปโปพุ่นน่ะฮิปโปลงน้ำ
อย่ายิ้ม
มาหาหน้ามา
<laughs> อีแน่นจะออกไปไกลเลยแน่น
เออไม่เป็นไรหรอกไม่นั่นหรอกพี่ต้าอู้มันโดมันแค่น้ำหนักแค่14 โลเอง มือนี่ไปสร้างโรงพยาบาล14 โล13